ค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะโค้ชปูเป้ HappyRich ค่ะ ก็คือจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาในกลุ่มของ I am system นะคะวันนี้จะดูนะคะ วันนี้หน้าตาของกลุ่มนี้ กลุ่มนี้นะคะ โลโก้สีแดงๆแบบนี้นะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ คราวนี้ค่ะ เมื่อเวลาใครเข้ามาค่ะ คราวนี้เดี๋ยวปูเป้จะบอกว่าทุกคนสามารถที่จะเล่นโปรแกรมนี้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้ากดคำว่าเริ่มต้นนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ กดคำว่าเริ่มต้นปุ๊บนะคะ เขาจะขึ้นคำพวกนี้มาหมดเลยนะคะ ฉะนั้นไอ้ตรงพวกนี้ค่ะ มันไม่ใช่เป็นภาพนิ่งเฉยๆนะ จะบอกว่าโปรแกรมของเราค่ะ ระบบ เอ ไอ ของเราที่โค้ชก้องกับโค้ชนนท์นะคะ เป็นคนสร้างไว้เนี่ย คือระบบของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะจะ worldwide เนาะ ค่อนข้างที่จะมีการพัฒนานะคะ ในเรื่องของอื่นๆเนาะ อย่างคลิปที่แล้วค่ะ ที่ปูเป้เอ่อมา มาเสนอกันนะคะ เอ่อ คลิปนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นคลิปที่สามารถที่จะเข้าไปในตัวของส่วนเว็บไซต์ แล้วก็จะเข้าไปในตัวของของเว็บบริษัทได้ถูกต้องไหมคะ แต่ตอนนี้ค่ะเราสามารถที่จะกดคำว่าเริ่มต้นเห็นไหมคะ แล้วก็จะสามารถที่จะมีมินิแอปนะคะ อยู่ในมือถือได้แบบนี้เลยนะคะ แค่ปลายนิ้วเองค่ะ คุณก็สามารถที่จะย่อโลกทั้งใบมาอยู่ในมือถือคุณได้เลยนะคะ คราวนี้ไอ้ในปุ่มๆต่างๆ คุณสามารถกดได้นะ มันไม่ใช่แค่เป็นภาพนิ่งสวยๆ มาทำให้คุณดูดีเฉยๆนะ มันไม่ใช่นะคะ อ่ะ คุณลองกดนะ อ่ะ กดอันที่หนึ่งกดอันที่หนึ่งเข้าไปนะคะ ก็คือจะเข้าสู่ในกระบวนการของเข้าสู่ระบบของเราใส่ user เข้าไปได้เลย เข้าตามปกติของเราได้เลยนะคะ แต่นี้จะไม่ขอเข้านะ เพราะวันนี้จะมาแค่อธิบายว่า โอเค วันนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือการแจ้งเตือน ไลน์ Notify นะคะ ซึ่งคลิปแรกๆปุ๊เป้ได้บอกแล้วค่ะ ให้เข้าไปที่ ไอแปด เนาะ แต่ของปุ๊เป้ตั้งเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ โอเค คราวนี้มาอันที่สามนะคะการโปรโมทนะคะ เข้าไปดูการโปรโมทเนี่ย มันก็เหมือนกับการยิงปืนกลก็คือย่อมาอยู่ในมือถือเวลาที่คุณแบบเดินทางไปไหนไง คือคุณขี้เกียจเข้าเว็บไซต์ในตัวของเว็บไซต์ในตัวของเข้า Google Chrome ค่ะ คุณก็สามารถเข้าทางนี้ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ อันนี้ปุ๊เป้จะไม่ขอแชร์ให้ดูนะ อ่ะ โอเค พอมาอันที่สี่ค่ะ ถ้าคุณต้องการที่คุณจะอัปเกรด คุณก็สามารถเข้าไปได้เหมือนกันนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะ ถ้าคุณจะต้องการอัปเกรดแบบไหนนะคะ อัปเกรดเป็น วี ไอ พี ดูซิเป็นยังไงนะคะ อ่า ก็จะขึ้นเลขที่บัญชีมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า โอเค ถัดไป ถัดไป ให้ดูถัดไปนะ คุณเข้ามาอ่านรายละเอียดได้เลยนะ ถัดไปค่ะ setting ข้อมูลนะคะ ก็เป็นแบบนี้ คุณก็เข้าไปยืนยันตัวตนอะไรเงี้ยค่ะ คุณเข้าไปดูว่าตอนนี้คุณทำขั้นตอนไหนแล้วขาดขั้นตอนไหนยังไงบ้างนะคะ ต่อมาค่ะ ทำไมต้องเป็น วี ไอ พี นะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะ แล้วก็แอดมินส่วนกลางนะคะ แอดมิน support นะ เข้ามาดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง คุณสามารถกดเล่นได้ทุกปุ่มเลย ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกนะคะ อ่า คราวนี้เข้ามาในตรงนี้ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะนะคะ ตั้งค่า ไลน์ Notify ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ปุ่มที่สามค่ะ สามารถที่จะแชร์ แชร์หน้าจอ แชร์ปืนกลได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คืออยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะ คือจริงๆเนี่ยจะบอกว่า จะบอกว่า วิถีทางนะคะ มันสามารถมีหลายๆทาง ทางลัด ทางตรง ทางเลี่ยงเมือง อะไรเงี้ย คือได้หมดเลยไง นึกออกปะ อยู่ที่เราค่ะ เราจะเลือกใช้วิธีไหน แต่ว่าผลลัพธ์คือออกมาคือกระบวนการเดียวกันเนาะนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะถอนโบนัส ลองกดเข้าไปดูซิ มันเป็นยังไงเอ่ย ลองเข้าไปดูซิ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ อ่ะ คราวนี้ก็กดไปเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะถอนอะไรเนาะนะคะ ฉะนั้นอันนี้ค่ะ All Sale Team สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไร อ่ะ เราก็เข้าไปดูซิว่ามันมีอะไรนะคะ ในนี้ก็คือจะมีคลิปนะคะ บอกถึงกระบวนการให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้คือปูเป้ตั้งใจที่จะมา อ่า ย่อส่วน นะคะ ใน มินิแอป นะคะ ให้หลายๆคนได้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นะคะ เพราะว่าคือหลายๆคนค่ะเข้ามาแล้วจะไม่ค่อย กล้ากดกล้าเล่นเท่าไหร่นะคะ คราวนี้ก็เลยแบบโอเคลองมา ช่วย present ให้กับลูกค้าให้กับเพื่อนๆ ให้กับ member ในครอบครัวของ i am System ของเราเนี่ยได้ดูกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะนะคะ ฉะนั้นสามารถเข้าไปกดได้เลยนะคะ หน้าตาของเราสวยงามกันทุกเมนูเลยนะคะ เข้าไปเล่นเข้าไปดู เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่ในตัวของเว็บไซต์ก็ได้ถ้าเวลาที่เรายังไม่สะดวกนะคะ วิธีการมีหลายทางค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกทางแบบไหนนะคะ แต่ว่าทางแบบไหนก็สามารถที่จะนำพาให้คุณไปสู่ในการของการโปรโมทสู่เส้นทางผลลัพธ์ของคุณได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณลงมือทำนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ปูเป้ก็เอาสิ่งดีๆมามอบให้มาฝากให้เท่านี้นะคะ ถ้าไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ และวันนี้ค่ะ โค้ชปูเป้ HappyRich ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ